อริยสัจสี่ หนทางแห่งการหลุดพ้น ในช่วงเวลานี้ ขอให้คุณค่อยๆ วางภาระ วางความกังวล วางความคิดที่ผูกใจไว้ทั้งวันลงก่อน ให้ลมหายใจเดินทางเข้าออกอย่างอิสระ ไม่ต้องบังคับ ไม่ต้องฝืน เพียงรับรู้ว่า คุณกำลังหายใจอยู่ กำลังมีชีวิต และกำลังเปิดใจเข้าหาธรรมะ อันเป็นหัวใจของการตื่นรู้ คำว่าอริยสัจสี่คือสัจธรรมอันประเสริฐสี่ประการ เป็นความจริงของชีวิตที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ใต้ต้นโพธิ์และเป็นแสงที่พาเราออกจากความทุกข์ทั้งหลาย วันนี้เราจะค่อยๆรับฟังให้ธรรมะซึมเข้าไปในใจ เหมือนแสงอ่อนๆที่ค่อยๆส่องผ่านหน้าต่าง ไม่รีบ ไม่เร่ง เพียงค่อยๆเข้าถึงความจริง ทุกชีวิตล้วนมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน นั่นคือความทุกข์ ทุกข์ไม่ได้หมายถึงความเศร้าเพียงอย่างเดียว แต่คือสภาวะที่ไม่เป็นอย่างใจ คือการเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป คือการที่สิ่งต่างๆ ไม่คงทน ไม่แน่นอน ไม่ใช่ของเรา เราตื่นเช้าขึ้นมา ก็พบความเหนื่อย พบปัญหา พบการทำงานที่กดดัน พบความไม่เข้าใจของผู้คน พบเหตุการณ์ที่ควบคุมไม่ได้ แม้บางครั้งจะมีความสุข แต่ความสุขก็อยู่ได้ไม่นาน แล้วก็กลายเป็นความกังวลเหมือนเดิม นี่คือธรรมดาของชีวิต ไม่ใช่เพราะเราไม่ดี ไม่ใช่เพราะใครทำให้เป็น แต่เพราะทุกสิ่งในโลกนี้ มีธรรมชาติคือการเปลี่ยนแปลง เมื่อเราเข้าใจเช่นนี้ ใจจะเริ่มเบาลง เพราะไม่ได้ต่อสู้กับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา แต่ทุกข์ไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆ มันเกิดเพราะใจเราชอบอยาก อยากให้ได้อย่างใจ อยากให้ไม่มีสิ่งไม่ชอบ อยากให้ทุกคนเข้าใจเรา อยากให้เหตุการณ์เป็นไปตามต้องการ เหมือนคนวิ่งไล่เงาของตัวเอง ยิ่งไล่ก็ยิ่งเหนื่อย ยิ่งอยากก็ยิ่งไม่พอ เพราะยิ่งเราอยากควบคุมชีวิตให้ได้ดั่งใจ เรายิ่งพบว่า ไม่มีอะไรควบคุมได้จริง ความอยากนี้คือไฟที่เผาใจ คือเหตุแห่งความทุกข์ แต่ข่าวดีคือ ความดับทุกข์นั้นมีจริง ไม่ใช่การหนีปัญหา ไม่ใช่การปิดตา แต่คือการหยุดไล่ตามสิ่งที่เปลี่ยนเสมอ คือการยอมรับว่า สิ่งทั้งหลายเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไป เราไม่จำเป็นต้องไปบังคับมัน เพียงมองมันด้วยใจที่สงบ เมื่อใจไม่ถูกความอยากดึงรั้ง ความทุกข์ก็เบาบาง เหมือนบ่อน้ำที่หยุดถูกรบกวน ผิวน้ำจะค่อยๆใสขึ้นเอง ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องบังคับ เพียงแค่ปล่อยให้ธรรมชาติของใจเยียวยา ความสงบไม่ใช่สิ่งที่ต้องแย่งชิง แต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อความอยากคลายลง และเรามองโลกตามความจริง พระพุทธเจ้าทรงสอนหนทางแห่งความเบาสบายนี้ไว้ คือเส้นทางสายกลาง ไม่ตึง ไม่หย่อน ไม่ทรมานตัวเอง และไม่ปล่อยใจตามตัณหา เส้นทางที่เราเดินในชีวิตประจำวันได้ ไม่ต้องออกจากโลก ไม่ต้องหนีจากงานหรือครอบครัว เพียงค่อยๆมีสติ รู้เท่าทันใจ ทำหน้าที่ด้วยความพอดี ทุกลมหายใจคือการปฏิบัติ ทุกความรู้สึกคือบทเรียน ทุกเหตุการณ์คือครูที่มาสอนใจ ให้เราเห็นสิ่งที่เกิดขึ้น โดยไม่ต้องผลักไส และไม่ต้องดึงมันไว้ เมื่อเราปล่อยให้ใจมีพื้นที่ ความสงบจะค่อยๆปรากฏ ความทุกข์จะค่อยๆเบาบาง และความตื่นรู้จะค่อยๆเติบโต อริยสัจสี่ไม่ใช่คำสอนต้องท่องจำ แต่เป็นความจริงที่เราจะสัมผัสได้ เมื่อใจเริ่มเปิด เริ่มยอมรับ และเริ่มเห็นตามจริง ขอให้ในช่วงเวลานี้ เสียงที่คุณได้ยิน พาธรรมะซึมเข้าไปในใจ พาให้ความหนักกลายเป็นเบา ความกังวลกลายเป็นลมหายใจ และความทุกข์กลายเป็นความเข้าใจ ทุกครั้งที่คุณเห็นความจริงเพียงเสี้ยวหนึ่ง คุณกำลังก้าวสู่หนทางตื่นรู้แล้ว จะช้า จะเร็ว ไม่สำคัญ เพราะทุกก้าวของคุณกำลังพาไปสู่ความสงบที่แท้จริง ขอให้ใจของคุณอ่อนโยนต่อชีวิต อ่อนโยนต่อตัวเอง และอ่อนโยนต่อโลกใบนี้ ขอให้ทุกลมหายใจนำพาคุณสู่ความสงบอย่างแท้จริง ลึกขึ้น นิ่งขึ้น และเบาสบายมากขึ้นเรื่อยๆ